โอเค โอเค อุ้ยเลอะอีกแล้ว กระเฉาะทุกที นี่ เอ้ย เดี๋ยวขอใส่หมูทอดไปด้วยค่ะ หมูทอด นี่ค่ะทานกับหมูทอด เม็ดนี้นะคะ <laughs> แม่แหวนจะลองทานดูนะทุกคนนะนี่ Doe maar uit. Mama deze even doen. 10 minuten. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนั่นเองนะจ๊ะ มาจ้าทุกคน วันนี้ก็เป็นนั่นแหละค่ะ ส้มตำนะคะ กุ้งสดแซลมอนหมูยอนะจ๊ะ แม่แหวนก็หิวอีกเช่นเคยนะคะ ไปเที่ยวกันกับลูกมานะที่ไดโนเสาร์นะคะ มีหมูทอดนะคะ แล้วก็มีผักอะไรไม่รู้ค่ะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่แม่แหวนจะกินเขานะคะ ทุกคนนะ ซึ่งเคยมีคนบอกแม่แหวนว่ามันขมนะคะ แม่แหวนได้ชิมเขานิดนึงค่ะทุกคน มันไม่ขมนะ แม่แหวนเลยเอามากินด้วย มันมีความคล้ายอันนี้มากเลยค่ะ คล้ายกะหล่ำค่ะทุกคน คล้ายกะหล่ำหมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าลูกมันเล็กมากเลยค่ะ ดูสิคะ มันเท่านิ้วโป้งแม่แหวนเลยนะ นี่นะ ไม่รู้ลูกอะไรอ่ะ เขาเรียกลูกอะไรอ่ะ ทุกคนนะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ นี่แบบนี้ <laughs> แม่แหวนก็ไม่รู้เรียกลูกอะไรนะ เดี๋ยวแม่แหวนจะทานเขานะคะ วันนี้มาค่ะ เดี๋ยวมาทานเลยค่ะ เดี๋ยวมาทานกันเลย ขอเวลาแฟนกับลูกแป๊บหนึ่งค่ะ บอกขอให้เงียบแป๊บหนึ่งแม่แหวนขอทำคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ มาจ้า นี่ อุ้ย เผ็ดค่ะ วันนี้เผ็ดแน่ๆ เพราะว่า คือแม่แหวนชิมไปแล้วแม่แหวนใส่พริกเยอะมากนะคะกำมือหนึ่งไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะกินเลยนะ จริงๆแม่แหวนจะใช้มือนะแม่แหวนไม่สับมะละกอแม่แหวนขูดเอาเพราะว่าแม่แหวนจะใช้มือแม่แหวนซื้อผักมาได้ผักมาใหม่ นี่จ้ะคำแรกก่อน
Papa.
ส้มตำนี่สุดยอด
Hey,
โอ้ยเผ็ด โอ้ยเผ็ดจ้ะ
Owl.
เผ็ด กวางตุ้ง ใช้มือค่ะ ใช้มือนะจ๊ะทุกคนจ๋ามานี่ค่ะ กวางตุ้งกับส้มตำ มันเป็นพิษไหมมีพิษไหมอ่ะมันต้อง เวลาเขากินให้เขาจะทำให้สุกเนาะแต่แม่แหวนว่าน่าจะกินดิบได้อยู่นะแม่แหวนจะลองกินดิบนะคะทุกคน คำแรกของแม่แหวนนะ ครั้งแรก
Ja.
ได้อยู่แปลกๆมันแปลกๆอยู่นะมันเหมือนอะไรไม่รู้ เหมือนกะหล่ำเหรอ <laughs> แม่แหวนบอกไม่ถูกค่ะ แต่ว่าอร่อยอยู่นะทุกคนนะ ได้ค่ะ นะนี่จ้ะ <laughs> สามีมองหน้า แม่แหวนทำอะไร อ๋อเผ็ดจ้ะ มาค่ะ กวางตุ้งค่ะ นี่ มาจ้าส้มตำ ป่วยลูกชายไอ แม่แหวนก็ป่วยนะแต่ว่ากินยาแล้วมันโอเคค่ะ แซลมอน ดูมาเอาลูก
Nee.
นะเปิดดูมาเอาก่อน มาดูอะไรมาติ้นมินุตตนลูก นี่ค่ะ
Zo?
<laughs> เผ็ดมาก โอ้ย ขอเวลาแค่15 นาทีนะ ขอเวลาทุกคนแค่15 นาที Papa, zou jij die papier in de kast voor mama even pakken? Een doosje papier. กินกับกวางตุ้งค่ะทุกคน Dankjewel.
เผ็ดมาก นี่ค่ะ ผักอะไรไม่รู้เนี่ยกะหล่ำน้อย หมูอยู่ตรงนี้ลืมไปเลยค่ะหมูทอดนะทุกคนจ๋า โอ้เผ็ด เผ็ดสุดเลย เผ็ดมากจ้ะ พริกเป็นเม็ดๆอยู่ กำมือหนึ่งนะพริกนะ หมูยอ ส้มตำอร่อย กินกับกะหล่ำน้อยมาจ้ะ คำโตมาก อร่อยมากทุกคนจ้ะ มีผักนี้ด้วย น้องเนี่ย โอ้ย เขาเรียกถั่วลันเตาหวานใช่ไหมคะ อุ้ยเผ็ดจัง มาค่ะ กินกับถั่วลันเตาหวานค่ะ หวาน โอ้เผ็ดจ้ะ แซลมอน แซลมอนจ้ะ กุ้งมาค่ะ แม่แหวนจะหั่นกุ้งนะจ๊ะทุกคนจ้ะกุ้งตัวใหญ่ นี่ค่ะ กุ้งค่ะ เผ็ด กินเผ็ดแม่แหวนต้องระวังสำลักนะ นี่ค่ะ กะหล่ำน้อยด้วยค่ะ กุ้งกับกะหล่ำน้อย ลืมหมูทอดเลย หมูทอด สามชั้นทอด อ๋อ เผ็ดมาก เผ็ดมาก เผ็ดมากจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ ไม่นึกว่าจะเผ็ดขนาดนี้ กุ้งโตๆเลยจ้ะ หมูยอ แซลมอนค่ะ แซลมอนอร่อย อ๋อ เผ็ดจัง แซลมอน กุ้ง ตามด้วยกุ้งเลยค่ะ เมื่อก่อนแม่แหวนทานพริกเป็น100 เม็ดไม่รู้ทานได้ยังไง แล้วแม่แหวนลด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 ใช่ไหมมันก็เลยต้อง เผ็ดมาก เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง เผ็ดมากค่ะ อุ้ย เอาไหนก่อน อุ้ย เจสเปอร์ป๊าป๊าปิดประตูไหมลูก เผ็ดน้ำมูกก็ไหล แฟนปั่นผ้า เสียงเครื่องปั่นผ้ามาค่ะ แฟนแม่แหวนซักผ้านะคะแล้วก็ปั่นผ้าอยู่ เสียงเครื่องปั่นผ้านะจ๊ะไอ้ที่ นั่นน่ะนะถ้าได้ยินเสียงดังก็คือนั่นแหละค่ะกุ้งสดจ้ะมา กุ้งสดแม่แหวนอร่อย มปี the door is open ส้มตำ Is the door open? Heel hard? นี่โอ้ เอา อันนี้แม่แหวนหมดแล้ว นี่ค่ะ ผักชีจ้ะ Jesper ดูมาเอาลูกมาเป็นใบนาคลาลูกไฟมนุษย์ตนโอเค ดูมาเอาลูก นี่ค่ะทุกคนจ้ะกินกับผักชีค่ะ หอม หอมทันทีเลย ผักชีอีกรอบจ้ะ โอ้ เผ็ดนี่แม่แหวน จะพักก่อนละค่ะทุกคนจ้ะเผ็ดมาก เพราะว่าแม่แหวนขอเวลาแฟนกับลูกไว้15 นาทีนะคะขอกินนี่แป๊บนึงนี่จ้ะ อร่อย ขออีกสักคำเพราะว่ายังไม่อยากหยุดเลยจ้ะทุกคนมันอร่อยอะ อร่อยมาก นี่ค่ะ แม่แหวนตำนะทุกคนนะ วันนี้แม่แหวนได้ทุกอย่างสดมาเลยนะคะ วันนี้เลิกงาน 11 โมงนะคะกลับถึงบ้านประมาณเที่ยงพาลูกไปเที่ยวที่ไดโนเสาร์นะคะที่ Five Thousand แล้วก็ไปอัมสเตอร์ดัม ได้มะละกอสดมานะคะได้ หมู3ชั้นมา2 โล แล้วก็ กุ้งสดนะคะแล้วก็ พริกแห้งแล้วก็อะไรไม่รู้ ผัก อื่นๆมากมายนะคะ
Papa, ik wil
ประมาณนั้น
door deze game
ก็เลยมาตำกินนะคะ อ๋อเผ็ดมากพอแล้วล่ะ เดี๋ยวจะคืนเวลาให้แฟนกับลูกแล้ว อีกคำหนึ่งก่อนนะ แม่แหวนขอคำ สุดท้าย
Deze game spelen. Nee.
ขอเป็นแซลมอนคำสุดท้ายค่ะทุกคนจ๋า เผ็ดจ้ะ โอเคค่ะ หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวแม่แหวนขอพักก่อนแล้วเดี๋ยวแม่แหวนไปทานต่อนะคะ ไม่ไหวแล้วเผ็ดมาก ไปตำได้นะคะทุกคนจ๋าแม่แหวนใส่กุ้งสดแซลมอนหมูยอนะจ๊ะแล้วก็หมูทอดอร่อย แซ่บแล้วค่ะ มื้อนี้แม่แหวนไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแม่แหวนนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้แม่แหวนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Mama,
ครับ
ik wil lijst.